ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเลย มาดิมาดิ อืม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  อืมอืม อืม โถพลังไม่เห็น นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้กับผมเล็กเช่นเคยนะครับและวันนี้เราอยู่กับเกม Apex Legends นะครับ ส่วนช่วงนี้ที่ผมไม่ลงคลิปก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผมพอดีว่าผมไปทำงานอยู่ใช่ไปทำงาน ซื้อไมค์ใหม่ครับท่านผู้ชมไมค์ อัดเสียงที่ไม่ใช่ไมค์หูฟังที่ผมใช้ตอนนี้ผมใช้ไมค์หูฟังอยู่แบบไมค์หูฟังแบบงอกงอยแถมมาจากหูฟังแบบ ก็ใช้ได้อยู่แหละแต่ผมอยากได้ดีกว่านี้นะครับตัวที่ผมจะซื้อคือ HyperX อะไรทุกอย่างผมจำไม่ได้แต่ตัวละ 4,000 นะผมเก็บตังค์ซื้ออยู่รอก่อนแล้วท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงของผมแบบสุดหล่อเท่แล้วผู้หญิงก็แบบโอ้กรี๊ดกรี๊ดกราดแล้วผมก็จะมีผู้หญิงติดดานนะครับแล้วผู้ชายก็จะแบบ dislike ผมมหาศาลแบบกระทืบ เอา jumper เองก็สวย <laughs> กูโดดไม่คิดนะเว้ยมึงกูโดดไม่คิด เดี๋ยว ค่อยมาคิดตอนโดดตอนโดดอะไม่คิดแต่มาคิดตอนโดดไปแล้วค่อยมาคิดตอนนี้ เฮ้ยตอนได้อยู่แหละเชื่อกูดิ เลี้ยวอะจูเอานี่
Well, it looks like we're finally getting a fight tonight.
<laughs> นี่ เก็บ เจออะไรเก็บหมด เห็นไหมท่านผู้ชมผมกะมาแล้วจริงๆผมกะมาแล้วท่านผู้ชม ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องแปลกใจน้องๆหนูๆผมกะมาแล้ว
Reloading.
ไอ้เชี่ยว มันมาเฮ้ยเราทำไมเลือดกูลด ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเลย มาดิมาดิ
<laughs> No, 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 no.
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
<laughs>
สะใจอะ สะใจจัดเลย อืมโอ้ easy เกือบตายนะกูโอ้เพื่อนมึงใจเย็นดิ ขอ
Ooh, a contender. <laughs> Come on, folks. They can't dance with themselves. Well, they can, but
โอ้ปืนพกไป
pretty boring. Who will challenge this perfect physique?
แล้วเลือกกูอย่างน้อยตอนนี้อ๋อเป็นไงมันคือผลของความพยายามครับท่านผู้ชมผลของความพยายาม พยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นด้วย เฮวอะไรมึงต้องช่วยกูมึงดูเลือกกูดิ เยอะไหม เยอะตรงไหนวะ แล้วใครก็โทรมาในเวลาแบบนี้ใครเขาบังอาจโทรมากันใครกัน รับ เปิดไมค์มางี้แหละ ฮัลโหลครับ
จะเป็นเปล่า
ผมกำลังเล่น Apex อยู่ครับขอรอบนี้จบก่อนนะครับ
เข้าไปนิดเลย
แป๊บนึงครับขออนุญาตตามนี้จบก่อนนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปนะครับ พูดเพราะจังวะกู
Give my shields a recharge.
ไม่ชวนเลยนะรอบนี้
ก็ไม่เห็นมีใครเข้าผมก็เลยโซโล่แม่งเลยครับ
กูก็เปิดแล้วตอนแรกกูทักกันเล่นกับบีตั้งแต่เช้าแต่บีไม่เล่นไง
โอเค เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวกูเข้านี้ไปเลยขอจบตอนนี้ก่อนเกมกำลังตึง
มึงรีบเอ๊ะมึงรีบไปตายเลย
เฮ้ยระดับกูแล้วไม่มีคำว่าตายหรอกหมด map กูบอกเลยหมด map
ผมแบบเพื่อนแบก
เพื่อนแบกหมด map เลยตายแล้วเพื่อนก็แบกชนะนิดหนึ่งมา โอ้แป๊บนึงอมมีคนแถวนี้โอเคฟังสายก่อนนะเดี๋ยวเจอกันโอเค โอเคโอเคโอเคเรามาแล้ว
Down to target. Reloading.
กระสุนจะหมดกระสุนจะหมด อีวอช
That was the last one.
เรามีที่นี่เรามีที่แบบ ระดับ super ultimate ultra quantum banana แล้วก็อะไรไม่รู้โคล่า แล้วก็คาชาโอเคเยี่ยม <laughs> ขอโทษนะครับผมไม่ได้พาดพิง <laughs> ผมจะพูดชื่อ เอาอะไรปืนโหดมาครั้งนี้ สุดยอด ปืนโหด แต่ครั้งนี้อยากได้ปืนโอ้ยอะไรกับตากูในเวลานี้อะไรวะกูสาโหดแม่งมีอะไรกับตากูเฉยเลย ชอบแย่งซีนนะพวกเราเนี่ย สแกนหน่อยโอเคมีตรงไหนวะ ตรงนู้นเหรอไกลอยู่นะ เดี๋ยวฉันจะแสดงพวกนายเห็นเอง เอาพลังของลูกซองมันแข็งแกร่งขนาดนี้ <laughs> โอ้ยกูจะตาย ไอ้เชี่ยเกาะมันแตกแต่กูจะตาย เพื่อนไม่ดีเลย ฉันจะตายตรงนี้เหรอจบไวมากเลยครับผู้ชม ไม่ต้องห่วงนะตาหน้ามีเพื่อนรออยู่เพื่อนของเราที่ไม่ใช่คนต่างชาติเรามีเพื่อนอยู่แล้วเกมเราจะแย่ลงกว่านี้ 100% โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ตาที่2นะครับซึ่งเพื่อนผมงานเขาด่วนก็เลยต้องไปก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรเราสนุกได้เหมือนเดิมแหละมันจะดีขึ้นคิดในใจว่ามันจะดีขึ้น ผมคิดไม่ในใจ เอาเป็นว่าตานี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ ซีเรียสจริงจัง น้ำเสียงเข้ม <coughs> ว่าไงครับ ฮะ ก็นะ <laughs> ตอนนี้ผมจะจริงจังนะท่านผู้ชมนะ เปลี่ยนโทน <laughs> อะไรคือการเปลี่ยนโทนเสียงให้จริงจังมาโอ้ ไม่เข้าใจเลย แย่จริงเฮ้ยแชมเปี้ยนมา2คนแล้วมีโอกาสชนะแล้วเว้ยมาผมจะแสดงฝีมืออันเร่าร้อนให้ผมเอ้ยท่านผู้ชมดูเองว่าผมนั้นโหดแค่ไหนนะท่านผู้ชม นะ ผมจะแสดงฝีมือของผมให้ ทุกคนเห็นด่านนี้แล้วกูเดือดด่านนี้มากเลยเบื่อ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  เพื่อนลงไหนเหรอ
Let's make a choice.
โอเคตรงนู้นเนาะโอ เค
Land here.
เหมือนรู้เหมือนได้ยินว่ากูพูดเหมือนได้ยินว่ากูถามว่าลงไหน รู้กูเปิดไมค์อยู่กูไม่ได้ เปิดนะ
Here we go. Ready up.
โอเค ready go let's go มาแต่ตอนนี้ผมจะเงียบๆหน่อยนะเราจะจริงจังกันแบบ gaming แบบ e-sport อ่ะ แบบจริงจังให้สมกับเป็นแบบคนแชมป์หนึ่งรอบหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งในชีวิตที่เกมนี้ที่เหลือครั้งที่สองได้ที่สองสองครั้งได้ที่หนึ่งครั้งเดียวครั้งเดียวแบบครั้งเดียวเพื่อนแบกด้วยนะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีใครลงหรือเปล่านะหรือเปล่าหรือเปล่านี่ขนาดจะบอกจริงจังกูยังไม่จริงจังโอ้ เสียใจกับตัวเองเว้ย เอ้ยฉันเตาถูกจริงด้วย
First blood. Well,
โอ้ first blood กันแล้ว
solve the eternal mysteries of the universe without
เอ้ย เอาโอเคปืนนี้
Being shot at.
อะไรวะยิงอ๋อเพื่อนมันแกตายหมดแล้วตานี้แกกว่าตานี้แล้วอีกอ๋อ อ๋อ อาจจะขนาดนี้อ๋อ กูตายเถอะ ขอละตายเถอะ
Enemy taken out. Eject there.
นี่โอ้ปืนต่อต้านไททันแย่จังเลยแย่จังเลยแย่จังเลย เป็นไงดูสีมือผมเข้าไป อ๋อจะตายแล้วจะตายตั้งแต่เริ่มเนี่ยนะไปนะเพื่อนนายจะทำได้นายทำได้นายคือความหวังของทีมกูยิงเลือดไปตั้งเยอะแล้วมึงป้ามัน สวยเพื่อนฉันภูมิใจในตัวนาย เป็นไง ผมนี่ the support <laughs> ไม่ใช่ the back แต่เป็น the support ขอก่อนนะ thank you thank you very much โอ้ขอลูกกระสุนนะ thank you very much โอ้ใครจะคิดว่ามันเอาปืนแต่ด้านไททันมายิงวะ ปัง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 เลยอ่ะ ไม่ตายสิฉันตกใจหมดเลยนะ เสียงคีย์บอร์ดจะบังนิดหน่อยนะก็ช่างหัวมันเถอะมันก็ดังอย่างนี้ปกติของมันแหละ <laughs> รู้สึกมีพลังเหมือนได้ดมยา <laughs> วันนี้คึกวันนี้คึก ฉันจะแสดงให้เห็นเอง พลังเนี่ย
1 minute. Ring's pretty close.
ไปเลย
Heal it up.
มีเพื่อนอีกเอ้ยมีคนอีกเหรอโอเคไม่มีมาดูสแกนไม่เจอ วะ อ๋อตรงนี้มาแล้วตรงนี้มาแล้ว ตรงนี้ต้อง reload กระสุนน้อยมากเลยเมื่อกี้ไม่น่าบู๊เลยแย่จัง ไม่ซิ่งก็ซีเมื่อกี้ผมบู๊หมดเลยผมบู๊หมดตัวเมื่อกี้มีอะไรหมดผมใส่หมดเลยอะ หุย skin สวยขอนะ thank you นี่ไง ของดี
Safety is an arrow shot away.
Just a tick. Healing up.
นี่กูจริงจังอยู่จริงมั้นี่ <laughs> กูรู้สึกกูเฮฮามากเลยนะเฮฮาการจริงจังเหรอนี่คือการเทนี่คือการจริงจังเหรอเฮฮาเนี่ย <laughs> เอาเถอะเราเป็นว่าเราเล่นตามปกติดีกว่าจริงจังไปก็ไม่ช่วยอะไรมันก็เกม
10 seconds. The ring's close.
ยังไงก็เกมนะ แล้วเข้าไปจริงจังตอนเดี๋ยว e-sport gaming ถึงผมจะไม่จริงจังตอนนั้นก็เถอะไม่เป็นจริงจังด้วยผม
Got an Evo shield here. Level 2.
ก็เป็นอย่างนี้ของผม เรื่อยๆแหละ
Patching myself up.
เป็นตัวของเองดีที่สุดนะผู้ชมใครบอกให้เราเป็นอะไรเราก็ไม่ต้องเป็นเราเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้ว
But the ring's on the move, and we're not yet inside her.
นะ เอ้ยตรงนี้กระสุน
Hostile right here.
โอ้ยเพื่อนเจอ
I'm taking shots.
โจทย์ บัตรฮาวโชว์พลังของนายหน่อย ฉันน่ะอยากจะเห็นจริงๆไม่มีใช่ไหม
Care package dropping from the...
ติดตรงไหนวะเฮ้ย โชว์พลังไม่เห็น <laughs> ยืนยิงงงๆเลย ว้าว ฉันน่ะ พลังของฉัน มันตื่นขึ้นมาแล้ว ฉันจะไม่ยอมให้พวกแก ฆ่าเพื่อนจากฉันเด็ดขาด เอ้ยเป็นอะไรวะกูเนี่ย
Need a wee rejuvenation.
โอเคน่าจะปลอดภัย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  โอเคท่านผู้ชมผมขอกลับมาสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่ง <laughs> ขอกลับมาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ไปไกลเกิน <laughs> รู้สึกดี ฉัน จะเป็นความหวังของทีม ฉันจะไม่ใช่ตัวถ่วงต่อไป
Eyes are open now.
เป็นไงท่านผู้ชม ผมบอกแล้วผมจะโชว์พลังให้ทุกคนเห็นเอง ว่าบัตรฮาวนั้นมันเล่นยังไง ผมมีแรงบันดาลใจแล้ว แรงบันดาลใจของตัวผมนั้นก็คือตัวผมเอง นายลืมดูหรือเปล่าว่ามีวงมานะนาย
Something good this way.
เรามีแล้ว เชย ได้ต่อ เชย เก็บอะไรได้เก็บไป ไม่เรามีสโคปม่วง เร็ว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 ดูด่วนเลยดูด่วนเลยเดี๋ยวปัดหากูตาย <laughs> ฆ่าแทบตายสุดท้ายกูตายวง <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะ เร็ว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 สุดๆดิสุด โอเคปลอดภัยงั้นกูก็ลงไวแหละ นายดูถูก skin ปืนมากเกินไปแล้วนะ skin ปืนน่ะมันไม่ใช่แค่ skin ปืน แต่มันมีพลังแฝงอยู่ในนั้น นายไม่สังเกตเองยังไงอะแต่กูทิ้งเพื่อนนะกูรู้ไหมเนี่ยกูทิ้งเพื่อนไอ้เชี่ยกูลืมเพื่อน เพื่อน มึงไปทางไหนกันนะ เชี่ยแล้วกูต้องแยกกับเพื่อน โอ้โหเฉย อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าห้ามตายเด็ดขาด ท่านอะพวกตายตายแล้วฉันจะอยู่กับใครล่ะ พวกเราเป็นทีม นายก็เคยชุบฉันมาแล้วไม่ใช่เหรอ เราจะแยกจากกันตรงนี้ไม่ได้นะ ละครเลยโอ้ ขออนุญาต เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูว่าเพื่อนเจอเฮ้ยชิบหายละฉันจะไป รอก่อน ไอ้เชี่ยแล้วกูอยู่ตรงนี้ เพื่อน รอฉันก่อนยื้อไว้ ห้ามตายเด็ดขาดขอร้องละ ถ้าตายขึ้นมา แล้วกูจะไปยังไงต่อวะไปหนึ่ง ตรงนี้มันกระตุกกูขอเรียก <laughs> อยู่ๆก็ใจเย็น สแกน อือหือ แล้วล่างมีหนึ่ง กูเปิดอันติสู้เลยอะ อ๋อ อือหือ ยิงกูขนาดนี้ มึงฆ่ากูเลยแม่ฆ่ากูตรงนี้เลยแม่ฆ่าตรงนี้เลยแม่ฆ่าตรงนี้เลย <laughs> ไม่อยากท้ามาเลย ที่สามอ่ะเอ้ยที่สามเฉยโธ่ที่สามอยู่ดีก็ที่สามนะที่ชมโอ้สุดๆนะก็ขอจากลาด้วยหน้านี้นะครับหน้าสุดแสนภูมิใจที่สามตายแล้วได้ที่สองมันน่าภูมิใจตรงไหนวะอย่างนั้นผมมีส่วนในการเกมนี้นะครับในเกมนี้ผมมีส่วนเยอะมากแม้เพื่อนก็แตกหมดตีตั้งแต่ต้นนะก็อยากจะพูดเลย <laughs> ท่านผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับบายครับ